สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิงงัวนะครับ พามาเลี้ยงงัว เบิงงัวที่ซื้อมาเลี้ยงนะครับ <coughs> งัวก็มีอยู่ทั้งเบิดสี่ตัวนะครับ แต่ตัวนี้สิเป็นงัวหน้านะครับ เพราะว่าอยู่คอกเดียวกัน ปล่อยมาเลี้ยงนำกันนะครับงัวหน้าตัวนี้ แล้วก็มีอีกแม่หนึ่งครับคุณแม่แดง ตอนนี้งัวแดงก็แถวภาคอีสานนะครับ ราคาแพงแห้งนี่แหละครับพี่น้องงัวแม่นี่ที่ซื้อมานะครับ ซื้อมาในราคา 46,800นะครับ 46,800 46,800พี่น้องว่าสมราคาบ่ครับก็เป็นงัวอาจจะเป็นงัวประมาณงัวไทยกลางนะครับงัวพื้นบ้านเฮานี่แหละสูงประมาณ140นะครับท้ายสูงประมาณ140แม่นี่ก็เพิ่นว่าท้องนะครับท้องติดมานำแต่ก็บ่รู้ว่าท้องจักเดือนแล้ว ตอนไปซื้อเพิ่นก็ว่าท้อง เพราะว่าลูกตัวที่ลูกติดนี่ก็ตัวใหญ่แล้วครับใหญ่ส่ำแม่แล้วก็น่าสิท้องคือเพิ่นว่าเนาะ <coughs> นมก็สี่เต้าครับ เบิ่งตำหนิเบิ่งหยังคือกันซื้องัวก็ดีคุมื้อนี้ตำหนิหลายนะครับ หางดอกสวงบ่สุดนะครับดูกสวงบ่สุด แล้วก็เป็นดอกเป็นด่างนำโตนะครับ เขาก็ตีเบิดขาทกขาถอน <coughs> ก็นี่แหละครับตัวแรกนะครับ 46,800นะครับ ราคาที่ซื้อมา สูงประมาณ135บวกแล้ว ตีต่ำไว้ประมาณ135บวก ก็ซื้อมาเฮ็ดแม่พันธุ์เนาะครับบ่มีเงินซื้องัวใหญ่คือเพิ่นก็เอาประมาณแค่นี้นะครับงัวใหญ่ก็ราคาแพง <coughs> ตามไซส์แล้วครับสิพามาเบิ่งอีกแม่น้อยนะครับ นี่แหละครับ เจ้าของงัวเพิ่น เจ้าของตัวจริงนะครับ <laughs> เพิ่นก็ยืนอยู่นั่นแหละครับ พากันไปเลาะหาเลาะซื้องัวนะครับแต่เช้า มื้อใดก็กว่าสิได้มาเนาะ ไปไกลปานใดก็ไปเนาะ อันนี้ก็งัวหน้าเนาะครับ ตัวนี้บ่ฮู้ราคานำเพิ่นเนาะ ท้องคือกันครับใกล้สิออกแล้วท้องโยดแล้ว อันนี้งัวแม่น้อยเนาะ <coughs> นี่ก็เขาเอื้อนอิหยังล่ะติดลูกกระทบบ่ งัวแม่น้อย ก็ตีเป็นงัวบ้านเฮาธรรมดาเนาะมันก็บ่ได้สูงปานว่าลูกกระทบปานใด งัวลูกสอด <laughs> ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา 35,000 เนาะ ก็บ่รู้ว่าแพงหรือถูกเนาะเพราะว่าก็มือใหม่ไปหาเลาะซื้องัว แต่ก็พยายามเบิ่งตำหนิล่ะส่วนหลาย ตำหนิ <coughs> แต่เรื่องว่าถูกแพงก็ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของมักเนาะครับ ก็สิมาเลี้ยงเอาลูกมันนะครับ ถูกแพงก็สิกำไรก็สิอยู่นำลูกนำหยังเนาะครับ <coughs> แม่นี่ก็เป็นสาวน้อยเนาะ 35,000 บาท สองแม่ก็แฮะๆแสนแล้วเงินแสนซื้อได้สองโตนะครับงัวทุกมื้อนี้ แต่สมัยก่อนเลี้ยงก็พอ <coughs> 150,000ขาย 150,000 10 กว่าโตนะครับ พอขาย งัว14 15 โต ขายได้เงิน 150,000นะครับ คิดพ้อสมัยคุมื้อนี้ตัวละ 30,000 ขึ้นครับ 30,000 40,000 50,000 70,000 80,000นะครับ ถ้าแม่นขายสมัยนี้ก็คือสิได้เงินหลายเนาะหลายแสน งัวบ่ได้เฮ็ดเขานะครับ <coughs> ก็สิพาไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับ แม่นี่ก็ท้องคือกันเนาะครับ เป็นงัวท้องอยู่สามตัวนะครับ อยู่นี่ รวมทั้งงัวหน้านะครับ ไปแล้วครับ ค่ำแล้ว สิเข้าคอกแล้ว พากันย่างแล้ว ย่างนำทันบ่เนาะครับ บัดทีนี้ แม่นี่ก็ท้องนะครับ แดงดีครับ แดงสดแม่นี่ แดงเป็นสีงัวที่เขากำลังฮิตในตอนนี้นะครับ แต่ก็เป็นแค่งัวพื้นบ้านนะครับ สูงก็ 130 บวกแล้วครับ 30 บวกตีต่ำไว้นะครับ ประมาณ 130 กว่าๆ หา 140 นะครับ แม่นี่ซื้อมาในราคา 46,000 ครับ ตัวนี้ ก็บ่รู้ว่าถืกหรือแพงนะครับ แต่ก็มีลูกติดมาคือกันครับ ลูกในท้องนะครับ แต่ลูกอีก ลูกเขาเจ้าแยกไปนะครับ ลูกอีกตัวหนึ่งแยกไป แล้วก็ลูกติดท้องมานะครับ แดงดีครับแม่นี่ แดงสด <coughs> กินหญ้า ตอนนี้ก็ตะเว็นสิตกดินแล้วครับ ใกล้สิได้กินน่องแล้ว งัวสามแม่ น่าจะเป็นงัวหน้าเนาะครับ สิออกก่อนหมู่ แล้วก็น่าจะมาแม่นี่ แล้วก็อีกแม่แรกเนาะครับ ที่ถ่ายคลิป อาจจะเป็นไล่กันสามแม่แล้วครับ <coughs> ก็เลี้ยงไปเนาะครับ เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ เลี้ยง มีเงินมีหยังก็ค่อยซื้อแบบพวกบราห์มันลูกผสม มาเลี้ยงเบิ่งเนาะครับ พวกนั้นก็สิราคาสูงแหน่กว่านี้อีก <coughs> ตีไปตัวหนึ่งก็แหะแสนแล้วครับ ซุมใหญ่ๆ เนาะครับ ลูกผสม ตัวใหญ่ๆ สูง 100 ท้ายสูง 160 170 60 กว่า 50 กว่านะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็คนเลี้ยงงัวหลายครับ เพราะว่ายุคนี้ยุคโควิดเนาะครับ คนกลับมาจากกรุงเทพ หนีโควิดมานะครับ ก็มาหาอาชีพเสริม เลี้ยงงัวก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ตอบโจทย์ ว่างัว <coughs> ราคาดีครับ แต่ก็มีโรคนะครับ ตอนนี้มีโรคใหม่เกิดขึ้นมาก็คือโรค lumpy skin นะครับ เป็นโรคใหม่ เป็นตุ่มผุพองขึ้นนำตามผิวหนังนะครับ เอา ไปแล้ว สิเข้าคอกแล้ว เกือบแม่นมาตำดากนะครับ เอา ก็สำหรับใผที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่องคนบ้านนอกพันเลาะนะครับ ที่เอางัวเข้าคอกแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิป มีคำถาม มีคำแนะนำหยังดีๆ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> คือสิลาไปแค่นี้นะครับ เอางัวเข้าคอกซอยก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ